สวัสดีครับ นี่คือ insight News แห่จิ้นสนั่น ก้อยอรัชพรกับนักร้องดัง สุดหล่อที่เคมีเข้ากันสุดๆ แถมทั้งคู่นั้นหัวใจยังว่างอยู่อีกด้วย ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับแห่จิ้นฟินกระจายกันเลยทีเดียว สำหรับก้อยอรัชพร กับนักร้องดังสุดหล่อไมค์พิรัช ที่ล่าสุดนั้นทั้งคู่ได้ไปออกรายการกัน แต่เอ๊ะแอบมีการแต่งตัวที่คล้ายกันทำเอาเหล่าเพื่อนซี้ดรีมนัตตี้แห่แซวสนั่นกันเลยทีเดียว เพราะบอกได้เลยว่าทั้งคู่นั้นแอบมีเคมีบางอย่างเข้ากันสุดๆ อีกทั้งตอนนี้ทั้งคู่นั้นก็ดูเหมือนว่าสถานะหัวใจยังว่างกันอยู่นั่นเอง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ